ทุกอย่างอะ
ผียากจน
ผียากจนด้วย
ผียากจนเป็นยังไงคะ
ผียากจนก็คือถ้าคือถ้าเรามีเงินน้อยเนี่ย
ก็บอก
เรามีผียากจนอยู่ในชีวิตเรา เราต้องถวายเยอะๆ แล้วอาจารย์ก็จะขับผียากจนออกไป หลังจากนั้นเราก็จะกลับมารวยเหมือนคนอื่นได้ คือเนี่ยผีพฤติกรรมผียากจนคือ เราเราเหนียวเราอาทิตย์นี้เราถวายแค่ร้อยเดียวนะผียากจน
อ๋อ
อ๋อ
ถ้ามีเยอะสมมติมีเงินเดือนสักสองหมื่นแล้วหยิบมาถวายพระเจ้าร้อยเดียวนี่
ผี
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 ยากจน
ยากจนแล้ว
ยากจนอยู่ในตัว
ใช่
อืมอ้าวแล้วพออาจารย์บอกแบบนี้ก็คือเราต้องควักมากขึ้นต้องบริจาคมากขึ้น
ใช่ค่ะ และคนละ ไม่แน่ใจว่าคนอื่นถูกกระทำแบบนี้ไหมแต่ที่เขาวางมือที่ศีรษะออยนะคะเขาจะบอกว่า เราต้องการทั้งหมดที่เจ้ามี
โอ้โห
โอ้
ก็นึกในใจโอ้หลายสิบล้านก็เกือบจะหมดแล้วนะอาจารย์ก็นึกในใจแต่ไม่ได้พูดนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็รู้ว่า
อืม
เราควักไว้เท่าไหร่แล้ว ก็รู้เหมือนกัน
อันนี้ครับภรรยาผมเคยเล่าว่าเขาเคยยืนข้างคนรวยคนหนึ่งในโบสถ์เขาก็ได้ยินอย่างนี้เหมือนกันอันนี้เขาเรียกการเผยพระวจนะอาจารย์จะบอกว่ามันเป็นการเผยจากพระเจ้า
ค่ะ
ก็คือตอนวางมือบนหัวเสร็จถ้าเป็นคนรวยเขาจะได้ยินว่าอาจารย์จะพูดว่าเราต้องการทุกสิ่งที่เจ้ามีเราต้องการทั้งหมดของเจ้าอะไรเงี้ยแต่จะพูดเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนพระเจ้าในการพูดเหมือนกับพระเจ้าเป็นคนพูดนะเขาไม่ได้พูดเป็นพระเจ้าพูด
อืม
เพื่อให้ถวายเยอะขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม ค่ะ